วันนี้เราอยู่กันที่ปัตตานีฟู้ดอินดัสทรีนะครับ ก็ วันนี้ เรามี การยกแผงโซลาร์เซลล์ขึ้นติดตั้งนะครับ ก็ ก่อนที่เราจะติดตั้งนะครับ ก็จะมีการเคลียร์พื้นที่นะครับสำหรับ รถ เครนเข้านะครับ ก็ต้องแต่ละพื้นที่นะครับ อย่างพื้นที่โครงการนี้เราจะตั้งเครนไว้ข้างนอกนะครับ ซึ่งเราต้องประเมินความเสี่ยง นะครับหนึ่งเลยก็คือถ้าอย่างเช่นโครงการนี้นะครับ ก็ จะมีสายไฟผ่าน ทางที่เราจะยก แผงขึ้นนะครับ ก็อย่างตอนนี้เราจะต้องแจ้งทางการไฟฟ้าให้มาโปรเทคสายไฟ นะครับ เพื่อความปลอดภัยของ งานเรานะครับ แล้วก็ทีนี้เราจะมี ก่อนที่ จะทำงานยกแผงขึ้นนะครับ เราต้องมี ขั้นตอนการทำงานนะครับ ก็คือว่าเราจะแบ่งหลักๆเนี่ยสามกลุ่มนะครับสามทีม ก็คือทีมหนึ่งอ่ะจะอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็อีกสองทีมจะอยู่ข้างบน ทีมที่อยู่ข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นทีมที่ คอยที่จะคล้อง พาเลทนะครับ ก่อนที่เครนจะยกขึ้นนะครับ พอเครนจะยกยกขึ้นข้างบนปุ๊บเนี่ยก็จะมีทีมหนึ่งไว้ สำหรับรับ พาเลทแผงนะครับ ทีนี้อีกทีมหนึ่งอ่ะก็จะเป็นทีมที่ ยกแผงในพาเลทขึ้นกระจายตามที่ตำแหน่งติดตั้งนะครับ ภาพรวมวันนี้นะครับก็อากาศตอนเช้าเนี่ยก็ อากาศแจ่มใสนะครับ แดดออก แต่พอตกเที่ยงก็จะมีฝนตกลงมานิดนึงนะครับ ไม่นาน ซึ่ง วันนี้เราจะมีแผนยก ขึ้นติดตั้งเนี่ยจำนวน สามสิบ พาเลทด้วยกันนะครับ ก็ ช่วงบ่ายวันนี้เราก็ได้ต่อหลังจากฝนหยุดนะครับ ก็ได้ดำเนินการติดตั้ง
หัวหน้างานอาจจะวางแผนว่าวันนี้เราทำการยกบริเวณไหนจุดไหนแล้วทุกคนมีหน้าที่ทำอะไรบ้าง ส่วนในเรื่องของ safety เนี่ยก็คือเราจะดูว่าในแต่ละจุดที่มีพนักงานเข้าไปทำงานเนี่ยมีอันตรายที่อาจจะเกิดจากการทำงานเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็ในส่วนของหลังเลิกงานนะคะเราก็จะมีทำความสะอาดห้าสอเก็บกวาดพื้นที่การทำงานของเรานะที่มันเกี่ยวข้องค่ะแล้วก็จัดเก็บพื้นที่ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ไม่มีสิ่งของกีดขวางในพื้นที่การทำงานของเราค่ะ